สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DOMO Channel นะครับ และกลับมากันอีกครั้งครับกับรายการ Bundesliga Update ครับ มาพูดคุยถึงข่าวสาร Bundesliga ประจำวันครับ เราจะมาทุกวันนะวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ก็จะมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะนะฮะวันนี้มีข่าวสารมากมายทั้งทีมใหญ่ทีมเล็กนะฮะว่ากันไป โดยเราเริ่มจากข่าวอ่าคือทางเราเนี่ยเราจะพยายามให้มันแบบสั้นและไม่ให้แบบเรียกว่าไม่ยืดยาวเกินไปนะฮะก็เราเริ่มจากข่าวของฝั่งเดเวโพคากันก่อนเลยครับ เราทราบกันไปแล้วว่าฝั่งของบุนเดสลีกาเยอรมันจะกลับมาในวันเสาร์นี้ครับวันที่ สิบหก พฤษภาคม ซึ่งก็จะมีเกมใหญ่คือบรูเซียดอร์ทมุนด์และก็ชาลเก้ศูนย์สี่ใช่ไหมครับ แต่ว่าอัปเดตกันหน่อยครับ นอกจากเกมลีกแล้วครับ ก็จะมีเกมบอลถ้วยด้วยฮะ ซึ่งเป็นศึกเดเวโพคา เดเวเดเวโพคาเนี่ยก็จะเหลือแค่ สาม นัดก็คือรอบรอง สอง นัด และก็นัดชิงอีก หนึ่ง นัดถูกไหมฮะ โดยรอบรองชนะเลิศครับจะเตะกันในวันที่ เก้า หรืออ่ะต้องบอกว่าไง เก้า และวันที่ สิบ มิถุนายนครับ ซึ่งก็จะมี สอง คู่แล้วก็จะก็คงจะเตะวันละวันละคู่แหละว่ากันไป โดยรอบรองเนี่ยเหลืออ่ะเกมที่บาเยิร์นมิวนิคครับเปิดบ้านแอลลิอันซ์อารีนาต้อนรับการมาเยือนของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตและอีกคู่หนึ่งคือซาบุเคนครับจากลีกรองครับเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนนั่นเองนะครับส่วนนัดชิงเนี่ยที่โอลิมปิกสเตเดียมกรุงเบอร์ลินนะครับจะจัดขึ้นในวันที่ สี่ เดือนกรกฎาคมหรือว่าเดือน เจ็ด นั่นเองนะครับต้องติดตามดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคต่อมาเป็นฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกบ้างครับ รายงานเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะประมาณจำไม่ได้ว่ากี่โมงนะแต่ว่ารายงานจากสกายเยอรมนีครับรายงานบอกว่ามี สาม ทีมครับสามทีมใหญ่ในยุโรปเลยแหละนะครับที่สนใจปีกตัวจี๊ดของบาเยิร์นอย่างคิงซี่โกมองครับหรือว่าโกมันหรือว่าอะไรก็ได้แล้วแต่เนี่ยที่จะเรียกแต่ผมติดโคมันเรียกเรียกอ่าเรียกว่าโคมองแล้วกันนะครับซึ่งสกายเยอรมนีเนี่ยช่วงหลังเนี่ยค่อนข้างจะแม่นมากและคราวนี้รายงานว่ามี สาม ทีมครับสามทีมนั้นก็คือ manchester city barcelona และก็เรอัลมาดริดครับนี่คือ สาม ทีมที่สนใจโคมองเข้าสู่ทีมโดยเอาจริงๆแล้วนะครับถ้าพูดในตามเหตุผลเนี่ยน่าจะเป็นฝั่งของซิตี้มากที่สุดนะถ้าหากว่าพวกเขาเสียซาเน่แต่ว่าฝั่งบาเยิร์นก็คงอาจอาจจะไม่อยากเสียหรือเปล่าครับเพราะว่าสมมุตินะอันนี้ผมสมมุติให้ฟังว่า คุณมีปีกสองคนในทีมสมมุติว่าซื้อซาเน่มาได้เนี่ย ก็จะเป็นสามถูกไหมเอาแล้วถ้าสามแล้วมันมันจะพอหรือเปล่ากับกับฤดูกาลที่เหลืออยู่นะฮะฤดูกาลทางฤดูกาลการ rotation เดี๋ยวมันต้องมีอยู่แล้วเจ็บนะฮะเพราะว่าปีกมันเป็นแบบตำแหน่งล่อเท้าล่อตีนอยู่แล้วนะว่ากันไปนะฮะซึ่งผมว่าการเสียโคมองเนี่ยกับบาเยิร์นนะหมายถึงฝั่งบาเยิร์นนะอาจจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีนะแต่ว่ามันก็เป็นข่าวต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับต่อมาฮะมันมีคำพูดที่ว่าบอกว่า เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์เนี่ยกองหน้าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับพร้อมที่จะเล่นให้กับเรอัลมาดริดแล้วครับโดยเป็นคำพูดของทางด้านของอาร์ฟอิงเก้เบิร์นเซนนะครับอดีตโค้ชของบาร์ เอฟ เค ที่ นอร์เวย์นะครับบ้านบ้านของฮาแลนด์ก็คือเป็นทีมที่ฮาแลนด์เคยเล่นด้วยแหละครับโดยเชื่อว่านักเตะรายนี้เนี่ยพร้อมแล้วครับที่จะเล่นให้กับเรอัลมาดริดโดยเขาบอกว่าถ้าผมคุมทีม top ห้าทีมใหญ่ของโลกเนี่ยผมคงซื้อเขาไปแล้ว เขาพร้อมเล่นให้กับเรอัลมาดริดเขาจะประสบความสำเร็จที่นั่นผมว่าเขายังพัฒนาได้อีกไกลด้วยอายุเท่านี้และถ้าทีมใหญ่ไหนไม่ซื้อ พวกนั้นนะคงเสียใจแน่นอนครับนี่คือสิ่งที่ทางด้านของอดีตโค้ชของฮาแลนด์ได้บอกนะซึ่งโอ้โหเราเห็นผลงานเนี่ยของเขาเนี่ยอย่างยอดเยี่ยมครับแต่ว่าแน่นอนว่าฝั่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็เขาก็คงจะไม่อยากเสียอยู่แล้วถูกไหมเนี่ยเพราะว่าโอ้ดอร์ทมุนด์เนี่ยนะฮะ โดยเฉพาะข่าวต่อไปหลังจากนี้เนี่ยน่าจะยืนยันได้ว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยไม่อยากจะเสียนักเตะคนไหนเลยออกจากทีมครับ โดยข่าวต่อไปนี้เนี่ยเป็นข่าวที่บอกนะฮะเป็นบทสัมภาษณ์ของมิคาเอลซอกนะครับที่ที่เป็นผู้อำนวยการกีฬาของดอร์ทมุนด์ครับเขาในรายงานข่าวใช้คำว่า forecast นะครับหรือว่าแปลว่าการคาดการณ์ถึงเรื่องราวการซื้อขายของดอร์ทมุนด์ในตลาดซื้อขายรอบหน้าครับว่าอาจจะเงียบเหงาและจะกลับไปโฟกัสต่อเนื่องกับการปั้นเด็กครับโดยเขาบอกว่า ตลาดเนี่ยจะต้องเปลี่ยนไปหลังจากโคโรนาไวรัสและการล็อกดาวน์ คิดไว้ได้เลยว่าปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันไม่มีทางที่จะโอ้โหซื้อขายกันตูมตามอย่างแน่นอน ยกตัวอย่างเนี่ยฝั่งของเราฝั่งของดอร์ทมุนด์เนี่ยทำงานหนักเกี่ยวกับเรื่องเซ็นนักเตะเจ๋งๆตอนนี้เราต่อสัญญากับกองหลังอย่าง นามดีคอลลินส์กองหลังในชุด ยู สิบเจ็ด แล้วเราไม่ได้มองข้ามอะไรสักอย่างเลยเพราะว่าในฐานะดาวรุ่งเนี่ยนักเตะรายนี้ถือเป็นที่สนใจอย่างมากกับทีมใหญ่ๆในยุโรปครับซึ่งก็คือน่าจะเป็น เรียกว่าไงอะ อ่า overall สั้นๆนะให้ฟังสำหรับเรื่องการวิธีการทำทีมหลังจากนี้ของดอร์ทมุนด์นะครับก็คือน่าจะประมาณว่าต่อสัญญาที่มีอยู่ก่อนส่วนการซื้อค่อยว่าการสมมติสมมตินะสมมติว่าถ้าขายซันโชได้ราคาแพงก็คงจะเอาเงินส่วนนั้นไปซื้อนักเตะราคาแพงเข้าสู่ทีมแต่ถ้าไม่ มันก็จะน่าจะอยู่นิ่งๆได้นะครับก็คือแบบไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายอะไรทั้งนั้นนะครับโอเคต่อมาฮะเป็นข่าวสุดท้ายของเราในวันนี้ครับที่จะพูดถึงฝั่งของ ไอทรัค แฟรงก์เฟิร์ตครับ ซึ่งเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแฟรงก์เฟิร์ตถือว่าทำดีมากกับการไปเล่นในศึกยูโรปาลีกที่ไปถึงรอบรองชนะเลิศภายใต้การคุมทีมของอาริฮุตเตอร์แต่ว่าปีนี้เนี่ยนะครับพอขาดสามกองหน้าไปแล้วเนี่ยที่เป็นโอ้โหสามกองหน้าที่ถือว่าทำได้ดีมากฤดูกาลก่อนอย่างทางด้านของอันแลโยวิชเรบิชเนี่ยนะฮะก็ทำให้ทีมเนี่ยมันดูจะแย่ไปแต่เหมือนว่าฮะจะมีการ reunion เกิดขึ้นครับแต่ว่ามันเกิดขึ้นที่ เอ ซี มิลานครับโดย รายงานเนี่ยบอกว่า เอ ซี มิลานต้องการลูก้าโยวิชครับสนใจลูก้าโยวิชเข้าสู่ทีมโดยที่มิลานก็มีเรบิชอยู่แล้วซึ่งอาจจะมีการ reunion กันก็ได้โดยฝั่งมาดริดเนี่ยต้องการราคาราวห้าสิบล้านยูโรที่ที่ จ่ายให้กับแฟรงก์เฟิร์ตไปก็คือแบบเท่าทุนน่ะนะคืนทุนคืนทุนประมาณนั้น แต่แน่นอนว่าฝั่งมิลานไม่มีเงินมากพอครับโดยอาจจะจบลงที่การยืมตัวก่อนค่อยซื้อ ค่อยว่ากัน เพราะว่าอาจจะเอาไปแทนสลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับที่ตอนนี้เนี่ยอนาคตก็ยังไม่ไม่แน่นอนเท่าไหร่นะครับซึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นกับการ reunion แต่ก็ไม่แน่ก็ได้ครับว่าสุดท้ายอาจจะกลับมาที่แฟรงก์เฟิร์ตก็ได้ เพราะว่าล่าสุดทางด้านของเรบิชเนี่ยเพิ่งให้สัมภาษณ์ไปไม่นานครับว่าตัวเขาเนี่ยก็อยากกลับไปที่แฟรงก์เฟิร์ตเหมือนกัน และยังติดตามสถานการณ์ของทีมอยู่เสมอๆครับซึ่ง ตอนนี้เนี่ยเรบิชเนี่ยก็อยู่ในแค่สัญญายืมตัวนะกับมิลานครับทำให้ก็ยังไม่มีอะไรชัดเจนว่าเรบิชจะอยู่ต่อไหมหรือว่าจะกลับแฟรงก์เฟิร์ตอาจจะดีกว่านั่นเองนะครับนี่คือข่าวคราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและอย่าลืมนะใครที่เข้ามาเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามที่ปุ่มสีแดงด้านล่างด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ครับผมโดโมและ DOMO Channel ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ